โอ้ย
ดูคันครับดูคันครับ
อื้อหือ
ดูครับ
ยกดำไหม <laughs> ชุดนี้
600
99 บาท
ส่งฟรี
ส่งฟรี
เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ
ปากล่างครับ
นี่
มีสองสี อย่างสวย มาท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะพามาจัดโปรโมชั่นนะครับคันบวกรอกนะครับพร้อมตกเลยนะครับเพราะว่านะถ้าใครสั่งเข้ามา50ท่านแรกผมแถมสายให้เต็ม spool ครับมาดูครับก่อนอื่นนะครับคันตัวนี้นะครับเป็นคันตัวนี้กาไฟผสมไฟเบอร์นะครับนะจะมีความ ดีดดีอะแล้วก็ถามว่างัดสุดยอดไหมเดี๋ยวไปดูในคลิปดีกว่านะครับนะคืองัดตายควายตายอะไรวะวัวตายควายล้ม
คอยล้ม
นี่ คันดาวานะครับนะมีตั้งแต่สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงครับนี่สวย มีตั้งแต่สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงครับคันสวยๆแบบนี้นะครับนะมีแหวนแต่งโคตรสุดยอดนะครับนะนี่ แล้วก็กิบจับนะครับด้าม wooden นะครับ นี่ความยาว6ฟุตนะครับคือ180เซนติเมตรนะครับจับคู่กับรอกนะครับตัวนี้เป็นรอกนะครับตัวนี้ Richard LK 201นะครับตัวนี้เป็นของ V-Bat นะครับเข้ามา นี่จับคู่กันนะครับ มีทั้งซ้ายและขวาเลือกได้นะครับจะเอาสีไหนก็ได้นะครับแต่ว่าคันสีน้ำเงินจะมาน้อยหน่อยใช่ไหม
ใช่
น้ำเงินน่าจะมาน้อยน้อยกว่าเพื่อนนะนี่ สั่งเข้ามา50ท่านแรกเราแถมมาให้เลยสาย PE เต็ม spool ครับผมนะ ที่นี่ส่งของทุกวันครับ นี่ตัวนี้นะครับนี่เป็นแม่เหล็กเต็มวงครับตัวนี้แม่เหล็ก10ตัวตีโคตรง่ายครับปรับคอนสปูนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับปรับเบรกก็แน่นนะถ้าไม่เวอร์ไปก็มีเป็น10กิโลอ่ะเบรกตัวนี้นะครับก็โคตรสุดยอดเลยตัวนี้เฟรมก็เป็นอลูมิเนียมนะครับมีทั้งสองสีครับมีสีแดงแล้วก็สีเงินสีเงินก็จับคู่กันได้เลยสบายๆนะครับนะฝากไปด้วยนะเดี๋ยวไปดูรีวิวท้ายคลิปดีกว่านะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศแต่สั่งเข้ามาทัน50ท่านแรกรับฟรีไปเลยสาย PE เต็ม spool ย้ำว่าสาย PE เต็ม spool นะครับนะสั่งไม่ทัน ผมบอกเลยว่าพลาดมากผมบอกเลยว่าต้องไปดูท้ายคลิปนะครับผมไปทดสอบให้แล้วนะครับนะไม่ดีไม่เอามาขายนะครับไม่เหนียวไม่เอามาขายคือคันตัวนี้ผมเทสผ่านเท่านั้นที่จะเอามาขายเพราะว่าขายออกไปแล้วผมต้องรับผิดชอบต่อสินค้าผมด้วยนะครับนะถ้าไม่ดีไม่สมราคานะครับจ่ายออกมาประมาณเนี้ย100 กว่าบาทเนี่ยไอ้หลักร้อยเนี่ยคุณก็ต้องได้รอกคันที่ตกปลาได้จริงๆนะครับไม่ใช่แบบ ซื้อไปแล้ว ไม่มีคุณภาพนะครับนะเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปดีกว่านะครับไม่อยากโม้นะครับนะหมานปลาแน่นอนครับเบ็ดผม
อี โอ้โห
มาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
ดูคันครับดูคันครับดูคันครับ
อื้อหือ
ดูคัน ดูคันอัด อัด อัด อัดอัด อัดได้อัดครับอัดได้อัด อุ้ยอุ้ย อัดครับ อัด
โอ้ย
ดูคันครับ มันพังไปข้างหนึ่งครับ ดู มาแล้วครับอัดครับขึ้นครับ
โอ้ย โอ้โห
โอ้ย ดูครับ
ยกดำไหม <laughs> เฮ้ย
อยากยกดำอยู่นะ
ได้นะสูงไปเปล่า
มันสูงไปนะท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวปลดน้องปล่อยแล้วครับ ตัวนี้ครับชุดเท่าไหร่นะ
ชุดนี้699 บาท
ส่งฟรี
ส่งฟรี
เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ สุด ไม่หลอกไม่จกตาครับนี่ยี่ห้อ นี่คัน โคตรสวยโคตรเหนียวโคตรสุดยอด